ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะ แสงมาเรียบร้อยแล้ว อี พี นี้ ก็อยู่ในโซนของที่นั่งพักนะครับ ก็จากเนี้ยก็จะไปทานข้าว เดี๋ยวให้นางแบบพักก่อน โอ้โห นกมานั่งเฝ้าด้วย บรรยากาศดีมาก อยากนอนพักสักสามโมงอ่ะ ต้นไม้ก็ร่มดิ นี่น่าจะเป็นโซนเขาแหละครับ เพราะว่าเขากั้นไว้ ถึงนู่นอ่ะ ตั้งแต่โซนฝั่งที่มีรั้วกั้นตรงนู้นนะ จนถึงโซนฝั่งนี้ โรงแรมเขาใหญ่จริง เมื่อกี้มีตัวประกอบฉากก็จะเป็นพวกต้นไม้เนี่ย ไอ้ดอกไม้ ดอกไม้ของต้นเนี่ย ตีนเป็ดเนี่ย สวยดีเหมือนเรื่องอวตารเลยเนาะ ฮัลโหลก็ไม่ได้ถ่ายตอนทางเดินนะ ทางเดินที่จะมาสู่ทะเลอะตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำไหม ด้านบนเห็นเขาเต้นกันอยู่นะ ตอนกลางคืน อาราบิกแดนซ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถึงว่าฝรั่งมากันเยอะ โอเคครับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ หิวข้าวแล้ว โอเคครับ